สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับ simjung channel นะครับขณะเดียวกันนายเศรษฐาสั่งการให้นายพิพัฒน์ รัชกิจประหารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานรวมถึงกระทรวงอื่นๆช่วยดูแลแรงงานไทยเมื่อกลับ มาจากประเทศอิสราเอลเชื่อว่ารัฐมนตรีทุกคน ตระหนักในเรื่องนี้ดี ส่วนจะมี มาตรการอะไรกระตุ้นให้แรงงานตัดสินใจกลับประเทศนั้น ได้สั่งการรัฐมนตรีไปแล้ว ดังนั้น จะต้องรอฟังการรายงาน ผลกลับมาก่อนซึ่ง รอ.ธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ ก็มาช่วยดูแลแรงงานที่กลับ เชื่อว่ารัฐมนตรีทุกคนตระหนักในเรื่องนี้ดีส่วนจะมีมาตรการอะไรกระตุ้นให้แรงงานตัดสินใจกลับประเทศนั้น ได้สั่งการรัฐมนตรีแล้วดังนั้น จะต้องรอฟังการขยาย รายงานผลกลับมาก่อนซึ่ง เกษตรกร เพราะแรงงานที่ทำเกษตรใน อิสราเอลเป็นแรงงานที่มีคุณภาพจึงต้องดูเรื่องผลตอบแทนให้ เหมาะสม สำหรับความคืบหน้าสถานการณ์แรงงานไทยที่ได้รับผลกระทบจำนวนผู้เสียชีวิตได้รับ บาดเจ็บรวมถึงผู้ที่ถูกจับ ไปเป็นตัวประกัน ผู้ที่ถูก และยังมีจำนวนเท่าเดิม ส่วนการอพยพแรงงานไทยกลับขณะนี้สามารถดำเนินการรายวัน ได้วันละ 600-800 คนก็ยังมีความเป็นไปได้เพราะ และ มีผู้ลงทะเบียนประสงค์กลับประเทศมีเพิ่มมากขึ้น จึงขอขอบคุณสื่อมวลชนที่ช่วยนำเสนอข่าวให้กับญาติพี่น้องแรงงานให้ตัดสินใจเดินทางกลับประเทศเพราะ ไม่คุ้มที่จะเสียชีวิต อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงการเจรจาเพื่อให้ มีการปล่อยตัวประกันด้วยว่าในช่วงบ่ายวันนี้ จะมีการพูดคุยกับฝ่ายมั่นคงและยัง ไม่ทราบชะตากรรม 19 แรงงานไทยที่ถูก จับไปเป็นตัวประกันว่าเป็นอย่างไรบ้างส่วนการเจรจาก็จะ ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกด กระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ